突然ドアを叩く事件の予感 Welcome to in this city この街には涙は似合わないぜ。闇に潜むキーワード見つけ出そう。一人では届
อ่าสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โมท
โมเทอร์ทีวี
โมทารอสทีวี
เจอไนกา
เอ่อก็แล้วก็อยู่กับ single player กับ Minecraft อีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ เป็นเล็กที่อยู่ในคออะไรมาทำอะไรครับ
เออเออ จะมา
โมจะมาสอนแฟบฮะ
ทุย
เอ้ยจำไม่ได้ว่ะโมทำอะไรวะ
เอ่อ เอ่อวันนี้ก็จะมาเอ่อเสนอข้อมูลเท่าที่รู้เอ่อเกี่ยวกับไอ้ mod เอ่อ เอ่อ Chibi Village เอ่อเอ่อ Villager นะครับ ก็คือไอ้ mod ที่ทำให้เอ่อ villager หรือลุง uncle กลายเป็นสาวโมเอะอย่างนี้ อ่ะแล้วมึงมึงจะวิ่งไปไหน
สาวโลลิ
อ่าเป็นเป็นเป็น
เมโลลิบันไซ
ใช่ใช่เป็นเป็น maid โลลิครับ อ่าซึ่งเอ่อถ้าเป็น villager ธรรมดาอย่างนี้มันก็จะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ก็ก็ได้แค่แลกของแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างให้มันโมเอ อ่าแล้วก็ถ้าเป็นไข่อีกชนิดหนึ่งซึ่งมันเอ่อจะมีเพิ่มมาใน mod ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงค่าก่อน โอเค อ่ะก็คือเอ่อไข่อีกชนิดหนึ่งที่มันถูก add เข้ามาก็คือไอ้นี่อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกแต่คำหลัง maid <laughs> อ่าซึ่งพอเสกมาแล้วมันก็จะเป็นรูปร่างลักษณะคล้ายๆกัน แต่ เสียงเป็นแก๊ส ซึ่งไม่รู้ทำไมว่าเสียงมันเป็นแก๊ส แม่งคนละลักษณะกันเลย แล้วมันมีความ
แค่เสียงสี่
ฮะแล้วก็มันมีความสามารถในการเอ่อจับไปเลี้ยงได้ก็คือนี่ เห็นไหมถ้าเราถือขนมเค้กมันก็จะตาม แล้วก็ถ้าเราให้ขนมเค้กมันไปอ่ะ เราก็เอ่อจะสามารถใส่ของให้มันได้อย่างนี้ อ่ะ
หลอกล่อผู้หญิงด้วยขนมเค้กเหรอไม่ดีเลยนะ
แล้ว โอ้เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันใจง่ายเองแล้วแล้วก็
รอ
อุ้ยว่าผู้หญิงใจง่ายแม่งอู้อู้เดี๋ยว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 
รอลวงเด็ก
อ่าแล้วก็เออเราสามารถ
ภาคผู้เยาว์จำคุกไม่ต่ำกว่าสองปีนะแจ๊ะ
แม่งผู้เยาว์จริงๆเหอะแม่งสูงครึ่งบล็อกวะนั่นน่ะบล็อกครึ่ง
โอ้แค่สองปีเอง หนึ่งบล็อกกับอีกครึ่ง ก็คือเท่ากับเอ่อบล็อกหนึ่งกับ
ภาคเด็กทารก
ตัว
slab
อืม
ก็ ก็คือเอ่อพอเราให้เค้กไปแล้วก็สามารถคลิกขวาเพื่อเอ่อเอาของไปใส่ให้ได้แต่ แต่ถ้าพอใส่ไปเอ่อเอ่อพอคลิกขวาแล้วใส่ไปมันจะไม่มีดาบขึ้นมาอย่างนี้ เราก็ต้องให้มันกินน้ำตาลมันก็กินอีกรอบนี่มันจะถือดาบ ซึ่งเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ฆ่ามอนนะแป๊บหนึ่ง
เอาไว้แฟบ
ฟับฟับฟับคุยซึ่งนี่เอาไว้ฆ่ามอน
ไม่ยังไม่มา
อ่า ดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะบู อ่ะ ตรงนี้ มันบูมอนโดยมอนที่ไม่สนใจอะไร ไม่สนใจ mage ของเราเลย ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่แม่งสะดวกมาก แล้วก็มันก็โดนเนื้อซอมบี้เราไปได้ อ่า แล้วมันก็วิ่งวิ่งบอล โดดได้ด้วย อ่าท่านเล็ก
ออกจะน่ารักโต
เป็นเป็นเป็นสาวบูนั่นเอง
อ้าว่าไง ว่าไง
ก็เมื่อกี้เห็นคอมันเงียบไปก็เลยสงสัยว่าหลุดหรือเปล่า
โอ้ไม่ได้รูดไม่ได้รูดอืมปิดไมค์คุยกับคนในเซิร์ฟ
เปล่าเราเราเออเราเราปิดไมค์คุยกันแค่
อืม
อืม เออแล้วก็ปิดกันอีกแล้วอ่า แล้วก็ เอ่อ mage นี้ไม่ได้มีความสามารถแค่เอาไว้ตีมอนอย่างเดียว ฮะ อ่า
สามารถเอาขึ้นเตียงได้ผิด
ใช่ครับ แล้วเราก็อ่าจับ จับกดได้ กด เอฟ ห้า แล้วกดย่อลงรัว
มึงไม่ตบมุกหน่อยเหรอมึงไม่ตบมุกหน่อย
นะ
<laughs> ไม่มีอะไรจะเล่นวะ
เออ เอออ่า ซึ่ง อ่า mage เนี่ย เอ่อพอ
อืม
พอไปนานๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบต่างๆได้นี่ ก็คือมันจะมีหลายๆขั้น นี่ เปลี่ยน เปลี่ยนสีได้ นี่ไอ้นี่เป็นสีแดงแต่ผมยังเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็ให้เค้กไปเอาให้ไปแล้ว
เปลี่ยนได้เยอะนะ เป็น maid ประจำบ้านนะฮะ เป็น maid คาเฟ่นะฮะ เป็น maid ถุยที่ผิดเรื่อง
อ่า แล้ว แล้วก็ เอ่อ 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 ถ้าถือดาบเนี่ยมันจะตีแค่ monster เอ่อ แบบว่า ซอมบี้ skeleton อะไรพวกนี้ แต่ถ้าเราให้เป็นขวานไป มันก็จะกลายเป็นสายบู๊ เห็นไหมครับ ถึงจะให้ขวานมันก็แม่งไม่ ไม่ตัดต้นไม้อยู่ดี แต่ถ้าเราให้ขวานไปแล้วนี่ เสกแกะ เสกซอมบี้มันก็ฆ่าหมด
มันให้ธนูไม่ได้ไหมครับ
อ่า ให้ได้ครับ ให้ได้ครับ
เจ็ดเค
อ่า
โอ้ชิบหายเลย
แม่ง บอกตามตรงนะ ถ้า ถ้า ถ้าเอาอันนี้ไป ไป ไปลง เอ่อ ถ้าเอาเมดไปลงดันนะนะ บอก บอกตามตรงสบาย อ่ะ แล้วก็ เอ่อ ยังสามารถใส่ธนูได้ด้วยอย่างนี้
ใช้แรงงานผู้หญิงว่ะ
เฮ้ย บางทีอาจจะเป็นสาวดุ้นก็เป็นได้ นั่นยิงได้ด้วย อื้อหือ
รวด
อ่า
ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงสาวรุ่น
เอ่อ เดี๋ยว เอ่อ ยังไงมันก็มีไอ้นั่นนะ <laughs> อ่ะ แล้วก็เมดนะสามารถใส่ชุดเกราะได้ด้วย เกราะเพชรเลยแล้วกัน
เจ็ดเฮียใส่เบอร์เซอร์เกอร์มาเอง
อ่ะ มึงอย่าตีกันเองดิอีขวาน เฮ้ย เมดตีกันเอง
มันมันตีกันแย่งท่านโมะไง
โอ้ หยุดนะอย่าตีกันไม่ชันเลย ไม่ใช่ละ <laughs> อ่ะ ซึ่ง เอ่อ เอ่อ ไอเมดเนี่ย มันสามารถใส่ได้แค่เสื้อ รองเท้ากางเกง แต่หมวกใส่ไม่ได้ เพื่ออะไรไม่รู้ อ่า เป็น
อาจจะ <coughs> อาจจะไว้โชว์ skin โชว์หัวไงเออ
เออ ใช่ เพราะว่าปกติข้าเนี่ยก็ นะ ไม่ค่อย เอ่อ ใส่หมวกอยู่แล้ว เมดก็เหมาะเลย
โชว์ความโอเอให้โลกรู้
<laughs> เหมือนกัน อ่า แล้วมันก็ฆ่ากันเองได้ด้วยครับ เนื่องจากมีตัวขวาน อ่า ไอตัวนี้ อ่า เดี๋ยวไอตัวนี้ก็ อ่ะ แล้วก็สามารถใช้มันไปตัดขนแกะได้ด้วย โดยการให้เคียร์มันไป แล้วก็เสกแกะมา นี่ เห็นไหมเสกแกะ เสกแกะ แล้วมันก็เก็บขนแกะไปในตัวได้ด้วย ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่สะดวกมาก ถ้าใช้ในชีวิตประจำวัน แต่มันไม่สามารถลงกับเอ่อมอดมอดหลายๆมอดได้แล้วคนในคอแม่งก็เงียบ จุดจุด ฮัลโหล อ่า อ่า แล้วคนในคอก็หลุดไปนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค อ่า มาต่อเลยครับ ก็คือเนี่ย นอกจากเมจจะใช้ในการบู๊ แล้วก็ตัดขนแกะได้ยังสามารถ ใช้ในการเก็บไอเทมได้ด้วยครับ นี่ อย่างเช่นนี่ โยนไปโยนไปโยนไป อ่ะ แล้วกูโยนไข่เมจทำไม อ่ะ แล้วให้มันเดินเห็นไหม มันจะเก็บเข้าไปในตัวครับ เห็นไหม โดนใหญ่ แล้วพอเราคลิกขวาที่ตัวมันนี่ จะมีของที่มันเก็บไปด้วย ซึ่งถ้าเอาไปลงดันเนี่ย เราเอาเมจไปหลายๆคน แล้วก็ไม่ เอ่อ ไม่ต้องกลัวของเต็มเลยครับ อืม แล้วก็ยัง เอ่อ ยังสามารถ ใส่ดาบชนิดอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นดาบเพชรเสมอ ทุย ไม่จำเป็นต้องเป็นดาบเพชรเสมอไป ทุยไปสิ อ่า แล้วก็ยังสามารถใส่ชุดเกราะอื่นๆได้ด้วยนี่ เดี๋ยว อันดับแรกเราต้องป้องกัน ไม่ให้ อ่า อีขวานมันมาตีคนอื่นก่อน เพราะว่าอีขวานเนี่ยมันเป็นตัวที่ตีมั่วครับ พวกตัวเองก็ไม่เว้น ถ้ายังไม่ได้เป็นฝั่งเรา อ่ะ ขวานก็ถูกห้ามไว้แล้ว แล้วก็เสกเค้กมา เค้กอยู่ไหนวะ อันนี้ อ่า ซึ่งผมบอกตามตรงนะ มอดเนี่ยมันดีทุกอย่างยกเว้นเสียง เสียง เสียงเป็นเสียงเดียวกับแก๊สอะ อ่ะ แล้วก็นี่ ให้ตัวนี้ใส่ นี่เกาะทอง ซึ่ง texture ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย อ่า นี่ พอให้ใส่เกาะทองก็สามารถไปบู๊กับเราได้ หรือจะใส่ดาบไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ผมขอไม่ใส่แล้วกันขี้เกียจเสกเยอะๆ แล้วก็ เนี่ย พวกนี้บอกตามตรงว่าตีแรงมาก ผมไปลองมาแล้ว ก็คือนี่ อย่างเช่นผมเสก อ่า ผมเสก ซอมบี้พิกแมน แล้วให้นี่ อ่ะ แล้วก็มีคนคอมาเอ็นไปก่อน อ่า แล้วก็ ถ้าเราอย่างเช่นจะให้ดาบนี่ไปด้วย ชิงถือไป อ่า นี่ก็ถือไป นะ อ่า นี่ก็นะ ปึ๊ก อ่า แล้วเราก็เสกซอมบี้ pigman ออกมา นี่เห็นไหมครับ ไม่สาไม่สามารถทำอะไร mage เราได้เลย เห็นไหมครับ mage เราสู้เก่งกว่าเราอีก นี่ไง แถมยังสามารถ warp ได้ดีกว่า อ่า มัน monster ที่เรียกว่า wolf ด้วยนะครับ warp ได้ดีกว่าหมาป่า ซึ่งนี่ แต่มันก็นะ มันจะเดินมามากกว่า อ่ะ ลองเห็นไหม warp warp ทันที อ่ะ ธนูปัก no mate อ่า ซึ่งเลือดเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ เลือดมันจะ regen เองได้นะครับ อ่า regen สิ อ้าว หน้าแตกเลยกู เฮ้ย มันต้อง regen ได้ ต้อง regen ได้สิ แต่ว่าเราต้องให้ อ่า อ่า เราสามารถให้ เราสามารถให้ อ่า แป๊บหนึ่ง เราสามารถให้น้ำตาลเพื่อ อ่า เพื่อเพิ่มเลือดได้นะครับ นี่ก็คือให้รัวๆ แล้วนี่เลือดก็จะเต็ม โอ้ เสียงน่ารำคาญเหลือเกิน อยาก อยากเอาไปเป็น อยากเอาไปเปลี่ยนเสียงมาก แต่ถ้าไปเปลี่ยนแล้วก็จะเห็นบากาโป้ เอ้ย ปะ ปะ บากาโฮ เป็น เป็นเสียงโมเอะไง เออ เออ แต่พูดถึงเสียงที่มันเหมือนกัน ผมอยากรู้มากเลยว่าถ้ามันเอามาสู้กันระหว่างเมดกับบากาโฮ อะไรจะชนะ เออ สาม สามตัวดิ ก็นะ ก็นะ อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ย mod นี้บอกตามตรง ไม่ใช่แค่เอาไว้ดูเพื่อเพลินตาอย่างเดียว เออ เอาไว้สามารถใช้ใน single player เพื่อไปลงดันแล้วก็ป้องกันตัวเราได้ หรือไม่ก็เอาไปช่วยตัดขนแกะ อย่างเช่นเราทำฟาร์มใหญ่ๆ แล้วก็แกะเยอะๆไว้ แล้วก็ให้ mage ถือ shears แล้วก็ เอ่อ ไปตัดขนแกะได้ อย่างนี้ นี่ไง แต่ตัวขวานแม่ง แม่งก็จะฆ่า เดี๋ยวแป๊บนึงผมให้ตัวขวานมันอยู่นิ่งก่อน อ่า นี่ไง ตัวขวานอยู่นิ่งนะครับ ผมลองเสกแกะมา อ่า นี่ไง เห็นไหม จะตัดขนแกะอีกแล้ว ซึ่งผมก็สาธิตไปดูแล้วรอบหนึ่ง อ่า ซึ่ง mod เนี้ยครับ เออกูใส่ทำไมเนี่ย อ่า mod นี้นะครับ อ่า มัน มันเป็น mod ที่ผมคิดว่าก็ดีใช้ได้อะแหละ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมึงช่วยเงียบกันก่อนได้ไหม อ่า แป๊บหนึ่ง อ่ะ ซึ่ง mod นี้ผมก็ว่าเป็น mod ที่ดีใช้ได้นะครับ เพราะว่าช่วยเราสู้ได้ ช่วยเราทำงานบ้านได้ แล้วก็ เอ่อ ช่วยในหลายเรื่อง อย่างเช่น เก็บของในดัน อะไรพวกนี้ แต่ถ้าลงลาวาก็ชิบหายแล้วครับ ก็คือของในตัวก็จะหายไปกับ mage ด้วย อ่า อย่างเช่น อ่า เดี๋ยวผมจะลองเสกแล้วกัน อ่า แล้วกูกดอะไรไป โอ้ อ่า ซึ่ง นะครับ ก็นี่ ลาวา ลาวาไหล เอาแกะโดนก่อนเลย เอา เอา อ่ะ อ่ะ หายเอาเป็นไฟดีกว่าครับไฟไฟไฟ อ่ะ flint and steel นี่ไง อ่านี่รอดูนะครับ ในตัวนี้มีกระดูกอยู่เราจะรอดูว่ากระดูกชุดเกราะอะไรหายหรือไม่ อ่ะไม่ตายแล้ววะ ตายสิ ตาย อ่า เอาเป็นว่าไอ้นี้แล้วกันไอ้นี้มีขวานอยู่นะครับเราจะรอดูว่าขวานออกมาไหม อ่าเห็นไหมครับถึงจะเสียงเหมือนแก๊สแต่ถึกกว่าเยอะเลย อดทนมากเลยเมดสมัยนี้ อ่าแล้วก็นะ อ่ะจะตายแล้วจะตายอ่ะตายนี่มันก็ นี่จะ drop ของที่ให้มาด้วยครับแต่ถ้าตกลาวาก็อาจจะลงลาวาไปพร้อม mage แล้วก็ของด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรระวังหน่อยถ้าจะเอาไปใช้ในการลงดันอะไรประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พูดวนไปวนมาก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมบาย